ครับเดี๋ยววันนี้เรามาขุดปลาไหลบ่อกุ้งกันนะครับ เจอรูไว้เมื่อกี้นี้ครับ
ว่าไงพี่
มีปะ ครับหลังจากขุดมาสักพักครับ เราเจอแล้วเจออะไรเจอห่างนะ
เจอหางแล้ว
เจอห่างแล้วนะครับตอนนี้
นี่ออกมาแล้วนี่
โอ้ย
นี่
มาตามครับตาม
อ๋อ
ดักครับดัก เอาแล้วครับลุ้นกันครับจะได้ตัวไหมครับ ครับ จะรู้ไหม รูหายรูหาย
จุกหลัดไม่ได้เลย
ตาม อ๋อขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นมา
ขึ้นมาพี่แล้วพี่ โอ้ยขึ้นแล้วไง
ดักดักดักครับ เห็นห่างไหม
ขึ้นหางแล้ว
ตัวใหญ่ปะ
ง่ายหน่อย
ตามนะครับตาม
มันกินดูไหมเนี่ย
วกข้างไหนวกข้างซ้าย นั่น ไปครับไป ปั๊บ ปั๊บ อ๋อไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไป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  ถูกปะ
รูนี้หายแล้วพี่
รู้หายครับคุณไปคุณมารู้หาย
ดูฝั่งนี้พี่
ฮะ
ดูฝั่งนี้
อ๋อขึ้นบนครับขึ้นบนครับ
ขึ้นขวายังพี่
ผมเบี่ยงขวาอีกแล้ว <laughs> รูเยอะครับรูมันเยอะครับตอนนี้
ขวายผัง
กำลังตามล่าปลาไหลกันครับ มาลุ้นครับว่าจะได้ตัวเปล่า ครับ ยังไง ครับ นี่น่าจะต้องถึงกับพังคันบ่อแล้วครับ
ปลาไหลตัวนี้ อ๋อ
เจอไหม
รู้ได้ยังไงเลย
ขึ้นไหม
โอ้หางเจอหางแล้ว
เจอห่างแล้วเจอห่างแล้วได้เลย
ตัวนี้ อ๋ออ๋อ
เจอห่างแล้วครับเจอห่าง
โอ้ ปลาไหลเนี่ยรูเยอะ
<laughs> รูเยอะครับรูเยอะตอนนี้ กำลังไล่ล่าครับ คนขุดเราก็เริ่มหมดแรงแล้วตอนนี้ ไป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  ตามไปเรื่อยครับ
ขวานี่ก็ผัง
ครับ มีไหม
ตัวมี
ตัวมีครับตัวมีแน่นอนครับแต่ว่าจะได้หรือเปล่าครับตอนนี้ <laughs> มีตัวครับ ครับ ลงล่างปะ
โอ้โหนี่ โอ้พี่
อ๋อขึ้นบนอีกแล้ว
โอ้
ขึ้นบนอีกแล้วไปครับไปตามไปเรื่อยครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเจอเมือกแล้วไปครับไปตามไปต่อ
โอ้โหดินแข็งแล้วมั้ง
<laughs> เจอดินแข็งครับตอนนี้นิ้วเริ่มสู้ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
ขุดบุไหลมือเปล่าครับ
มือใหม่
เอาไงครับ
ทำไมขุดตรงแรง
หมดแรงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยว เจอดินแข็งนะครับตอนนี้ ครับ
โอ้ดินแข็งมันเป็นดินขาวแล้ว โอ้ปลาไหลตัวนี้ออกรู
<laughs> รูเยอะรูเยอะ
เข้ารูเก่า
ยังไงทำได้ไหม
ของไว้เนี่ย
เอาแล้วครับตอนนี้ ตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ยนี่ไกลแล้วไกลแล้วเจอทุกเขียวแล้ว
ดูนี่นะพี่นะ
ไป ลงล่างลงล่าง ทางนี้เสร็จเรา ไปไหนลงพุทธลงล่าง
อ้าวพี่
<laughs>
ใช่เยอะปลาไหลตัวนี้
ฮะ
ปลาไหลแหละปลาไหลเนี่ย
<laughs> ลงวะ
เขาว่าแทนหนีแล้ว ที่เจอหางมาสอง โดนหางมาสองทีแล้ว นี่เขาทางนี้
เข้ารูล่างเหรอ
อ๋อไม่ใช่ตัวเล็ก
โอ้โหนี่ครับไหนนี่ อะไรเราตามมาหาเลยครับพี่เจอตัวแล้ว อันนี้ไม่ใช่ครับนี่ลูกมันครับ ผิดตัวผิดตัว นะครับไล่ใหม่ครับไล่หารูใหม่นี่เจออีกตัวแล้ว เก็บใส่ขวดไปดิ มีอะไรใส่ปะ